โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz ค่ะ ควบคุมการผลิตรายการโดยนายทัชชัยชิดเชื้อผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธค่ะช่วงของเวลา 9:10 น.ถึง 9:35 น.นะคะ 035 969695 และ 035 969715 กับการมีส่วนร่วมในรายการของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการสร้างพลังแห่งความรักความสามัคคีในการที่จะก้าวข้ามวิกฤตต่างๆนะคะที่เป็นเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันนะคะบนพื้นฐานของพหุทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็สามารถสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเชื่อมั่นนะคะว่ารายการใต้สันติสุขนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่สุพรรณบุรีหรือว่าจังหวัดอื่นๆมีความเข้าใจตรงกันนะคะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในภูมิภาคไหนจังหวัดไหนส่วนไหนของประเทศไทยเราคือคนไทยทุกคนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะว่าในส่วนของการทำงานของทางด้านของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่จะเสริมสร้างความเข้าใจต่อยอดส่งต่อในเรื่องราวที่รัฐบาลต้องการมาเสริมและก็เพิ่มให้กับพี่น้องชาวภาคใต้สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรช่วงนี้มีบทเพลงเพราะๆแล้วก็เรื่องราวดีๆนำมาฝากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อจ้า
แคว้นใด ธำรงศีล ให้โลกยิน เหมือนคนไทย พระแม่ ทรงสืบไว้ มรดกไทย เอ่ย ให้โอฬาร
มองออกไปผ่านเหงื่อที่ไหล เข้าตาใต้หัวโขนครอบไว้ไม่รู้ว่ ใครข้างใน เพียรอดทนฝึกฝนจิตใจ เตรียมไว้จะเป็นลิงยักษ์ ตัวไหนพระนางองค์ใดก็พร้อม สวมรัดสะเอวให้ตึง ดึงทับสวงให้ตรง ผู้สางามบรรจงดินทองแพรวพรายทุ่มเทใจรายรำให้สมที่รำเรียนมาโอมครูเทพจงประสิทธิ์เสียงของเพรีตะโพนทูลทับรับประโคมความตื้นตันทางโถมเกิดมาเป็นไทยได้มายืนอย่างโคนจุดหมายที่ตนฝันใฝ่ โอมแสดงให้ดีที่สุด น้อมกรวันทาครูผู้สอนผู้บ่ม ถวายบังคมพระพันปีที่ทรงเกื้อหนุนเมตตา เหมือนได้เดินบนสวรรค์ อันงดงามโอฬารคนโคนรวมประสานสืบตำนานไทยเมื่อยามกายคืนลอยร้อยพันความภูมิใจ โอมนาฏกรรมยิ่งใหญ่ น้อมกรวันทาครูผู้สอนผู้บ่ม ถวายบังคมพระพันปีที่ทรงเกื้อหนุนเมตตา คืออัครศิลป์ที่เลื่องลือไกล วิจิตรการมรดกโคนไทยพระพันปีหลวงท่านทุ่มเทดวงใจ คำจุนสืบสานให้อยู่นานนานปีตัวแสดงนับร้อยโลดแล่นอยู่บนเวทีความงามเช่นนี้ ท่านต่อชีวิตให้ยืนยาว เสียงของเพรีตะโพนโทนทับรับประโคมความตื้นตันทางโถมเกิดมาเป็นไทยได้มายืนอย่างโคนจุดหมายที่ตนฝันใฝ่ โอมแสดงให้ดีที่สุด น้อมกรวันทาครูผู้สอนผู้ บ่ม ถวายบังคมพระพันปีที่ทรงเกื้อหนุนเมตตา น้อมกรวันทาครูผู้สอนผู้บ่ม ถวายบังคมพระพันปีที่ทรงเกื้อหนุนเมตตา
ไปภาคอีสานโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปภาคอีสาน ก็ไปสนับสนุน ชาวบ้านให้ ทำการทอผ้า และปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งสังเกตดูว่า เป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้สวยงามและคุ้นเคยอยู่แล้ว ปรากฏว่าบัดนี้มีสมาชิก ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้า เป็นจำนวนมากมาย
จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาค ได้ทอดพระเนตรงานหัตถกรรมในรูปแบบต่างๆที่งดงาม มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น ด้วยความสนพระราชฤทัยอย่างจริงจัง ในอันที่จะส่งเสริมงานหัตถกรรมของราษฎร เพื่อพัฒนาความรู้ พร้อมทั้งเพิ่มมูลค่าแก่ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ราษฎรสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการทำเกษตรกรรมของชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค จึงได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้น เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2519 เพื่อส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมวิชาชีพให้แก่เกษตรกร และราษฎรผู้มีรายได้น้อย พร้อมกับอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทย และพัฒนาคุณภาพให้ได้ดียิ่งขึ้น จนสามารถผลิตเป็นสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาด รวมทั้งเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมไว้เป็นสมบัติของชาติอีกด้วย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยมีพระราชปณิธานในการส่งเสริมศิลปาชีพด้านผ้าไหมไทยให้กระจายไปสู่ชุมชนทั่วประเทศดังเป็นที่ประจักษ์ในกลุ่มเกษตรกรบ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่ได้เข้าร่วมโครงการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทอผ้าไหมแบบครบวงจรตั้งแต่การเลี้ยงหม่อนสาวไหมกวักเส้นไหมมัดหมี่เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าให้มีอัตลักษณ์ประจำถิ่นให้เป็นที่รู้จักประจักษ์ในรางวัลแห่งเกียรติยศที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สร้างความภาคภูมิใจที่ได้สานต่อพระราชปณิธานและได้ทำหน้าที่ในการสืบทอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่นมิให้เลือนหายไปจากชุมชนและเป็นการต่อยอดการตลาดให้กับราษฎรให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง
พวกเราก็มีรายได้ จากการขายเส้นไหม ขายผ้าไหมส่งพระราชวังด้วย ทำกิจกรรมก็พวกเราทำงานเป็นทีม ใครถนัดอันไหนแม่ก็จัดให้คือคนไหนย้อมหมี่ก็ย้อม สีไม่ตกก็ให้คนนั้นย้อม ทอผ้าไหมคนไหนทอสวย แต่ทุกคนก็ทอได้ทุกคนเลยเราอบรมเรียนรู้ทุกเดือนจะมีวิทยากรมาสอน แม่ก็ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กนักเรียน คือเด็กนักเรียนสาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ และเยาวชนก็สาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ ก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจรหมดเลยสอนเขา แม่ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ที่สอนลูกหลานสืบทอดให้ลูกให้หลาน ได้มีความรู้เผื่อว่าเรียนหนังสือจบแล้วไม่มีงานทำมาเลี้ยงไหม เป็นอาชีพที่มั่นคงมีรายได้
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากจะเป็นการช่วยให้ราษฎรมีรายได้ที่มั่นคงแล้วยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติที่วิจิตรสวยงามเป็นศิลปะที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทยสมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป ปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง
สร้างโอกาส สร้างความมั่นคง ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน จนเกิดผลเป็นรูปธรรม น้อมนำโครงการในพระราชดำรินำสันติสุขกลับสู่พื้นที่ชายแดนใต้อย่างยั่งยืน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz นะคะกับดิฉันดีเจเล็กค่ะมาต่อกันในเรื่องราวที่ทางด้านของสอบต.และก็ปปส.นะคะมีการผนึกกำลังผู้นำ5ศาสนาจังหวัดชายแดนภาคใต้วางแผนทางร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการนะคะก็มีการพูดคุยกันที่ห้องประชุมน้อมเกล้าชั้น 1อาคารศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลานะคะโดยมีนายปิยศิริวัฒนวรางกูลรักษาราชการแทนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร่วมเป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็มีท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด5จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้นำศาสนาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะโดยทางด้านของท่านพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลก็กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการหารือร่วมกันระหว่างสำนักงานปปส.และก็ผู้นำศาสนาในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็เพื่อที่จะรับฟังข้อเสนอแนะและก็แนวทางในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็มีปัญหาการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะผู้นำศาสนาก็ได้แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนนะคะที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงป้องกันพร้อมมีการเสนอแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนงานในระดับพื้นที่ด้วยนะคะโดยมีแผนปฏิบัติการระยะปี 2568 ถึง 2570 ค่ะแล้วก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของการจัดสรรงบประมาณ ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนนะคะโดยมีสอบต.ดำเนินการสำรวจความต้องการจากผู้นำศาสนาค่ะเพื่อที่จะทำแผนเสนอไปยังสำนักงานปปส.ภาค 9 เพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณต่อไปนะคะส่วนในระยะยาวคณะทำงานก็จะรวบรวมและก็ผลักดันโครงการที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นโดยมุ่งเน้นการลงมือปฏิบัติจริงไม่จำกัดอยู่เพียงการรณรงค์เท่านั้นนะคะหรือว่าเป็นการให้ความรู้ด้านพิษภัยของยาเสพติดเหมือนที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและก็ผู้นำศาสนานะคะในการที่จะขับเคลื่อนงานป้องกันยาเสพติดเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมก็ยังได้รับฟังสรุปสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2568 นะคะจากสำนักงานปปส.โดยพบว่ายาบ้าเนี่ยถือว่าเป็นยาเสพติดที่แพร่ระบาดมากที่สุดนะคะมีสัดส่วนสูงถึง 94% เลยทีเดียวนะคะของทั้งหมดเนี่ยส่วนของกลางมากกว่า 29 ล้านเม็ดพบในทุกจังหวัดและก็ทุกอำเภอไอซ์นี่ก็จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 3.6% ของกลางนะคะ และก็มีของกลางมากกว่า 4,000 กิโลกรัมนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่เตรียมส่งออกนะคะ ส่วนทางด้านของเฮโรอีนก็มีสัดส่วนประมาณ 1% ค่ะของกลางก็จะอยู่ที่ 239 กิโลกรัมนะคะพบใน 21 อำเภอของ 4 จังหวัดค่ะส่วนยาเสพติดอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นยาอีแล้วก็วัตถุออกฤทธิ์อันนี้ก็จะมีสัดส่วนที่น้อยกว่า 1% นะคะส่วนสถิติด้านการจับกุมนะผู้ฟังนะคะก็พบว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนคดีสูงสุดรองลงมาก็คือนราธิวาสพัทลุงนะคะแล้วก็ภาพรวมคดีลดลง4% ค่ะแต่จำนวนผู้เสพเพิ่มขึ้น24%อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่ามีการเข้าถึงยาเสพติดง่ายขึ้นนะคะส่วนข้อมูลผู้กระทำความผิดนะคะ92% เป็นเพศชายและก็อยู่ในกลุ่มวัยแรงงานยังคงเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องหลักมากกว่าวัยรุ่นหรือเยาวชนนะคะขณะที่พื้นที่การแพร่ระบาดรุนแรงมักพบในเขตเมืองพื้นที่เศรษฐกิจและก็สถานบันเทิงนะคะส่วนทางด้านของปปส.เนี่ยก็รายงานเพิ่มเติมนะคะว่าในช่วงปี 2566 ถึง 2568 เนี่ยพบคดีลักลอบส่งออกยาเสพติดไปประเทศที่3เนี่ย39 คดีจากคดีสำคัญทั้งหมดเลย230 คดีนะคะมีของกลางเป็นยาบ้า3ล้านเม็ดไอซ์ 10,000 กิโลกรัมเฮโรอีน500 กิโลกรัมแล้วก็คีตามีน200 กิโลกรัมค่ะก็จะเฉพาะพื้นที่ชายแดนจังหวัดนราธิวาสและก็สตูลนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงค่ะขณะเดียวกันนะคะแม้ว่าพืชกระท่อมจะถูกถอดจากบัญชียาเสพติดแล้วแต่ก็ยังมีการพบการใช้ผิดประเภทนะคะซึ่งอยู่ในมาตรการเร่งด่วน120 วันค่ะภายใต้แผนบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดพ.ศ. 2568 ถึง 2570 นะคะโดยประชาชนมีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของภาครัฐเนี่ยร้อยละ 82 เลยทีเดียวค่ะก็ต้องเรียกได้ว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะสะท้อนถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคศาสนาและก็ภาคประชาชนก็ต้องเดินหน้าต่อไปในการต่อสู้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและก็ยั่งยืนนะคะเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยและมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในอนาคตนะคะก็มองกลับมาในพื้นที่สุพรรณบุรีของเราก็เช่นเดียวกันนะ มีการระดมสรรพกำลังแล้วก็มีการ ป้องกันต่างๆมากมายนะก็เรียกได้ว่าเรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาของคนไทยทั้งประเทศและก็เป็นปัญหาทั่วโลกด้วยละกันค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะตอนนี้อยู่ในความสนใจสุพรรณบุรีเองก็ ตกอยู่ในห้วงของสถานการณ์อุทกภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ค่ะสอบต.ก็ผนึกกำลังทุกภาคส่วนค่ะเตรียมตั้งรับสถานการณ์อุทกภัยนะคะมีการจัดตั้งศูนย์สนับสนุนจังหวัดช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะนางสาวนิชาภาหมื่นไกลผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษนะคะก็ได้มีการเปิดเผยถึงแผนรับมือสถานการณ์อุทกภัยในปีนี้ว่าจากข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลก็ให้ทุกภาคส่วนเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในห้วงของปลายปีนี้โดยเฉพาะสบต.เนี่ยจะต้องบูรณาการความร่วมมือกับจังหวัดทั้ง5จังหวัดในการป้องกันปัญหาอุทกภัยโดยมีการจัดตั้งศูนย์สนับสนุนจังหวัดเพื่อช่วยคลี่คลายปัญหาสาธารณภัยในพื้นที่นะคะโดยมีคณะทำงานที่ประกอบด้วยจังหวัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าศูนย์อุตุนิยมวิทยากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ต้องจับมือกันนะคะในการทำงานหนุนเสริมซึ่งกันและกันนะคะซึ่งในเบื้องต้นได้มีการเฝ้าระวังทั้งในส่วนของศูนย์อพยพการเคลื่อนย้ายการจัดหาทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรือรถยกสูงเครื่องสูบน้ำแม้กระทั่งเจ็ตสกีเนี่ยก็ต้องเตรียมไว้ด้วยเรียกได้ว่าเครื่องมือนี้ต้องครบอย่างทันท่วงทีถ้าหากว่าแต่ต้องเกิดเรื่องของมีผู้ประสบ ภัยต่างๆก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะที่สำคัญนะผู้ฟังภาคเอกชนนะคะองค์กรต่างๆเนี่ยที่เป็นภาคเอกชนก็พร้อมนะคะที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะก็ต้องการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงานร่วมกันด้วยนะคะซึ่งนอกเหนือจากการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เกิดปัญหาเรื่องของอุทกภัยขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทาง Facebook ทางเพจข่าวสอบต.ข่าววิทยุสอบต.ทั้งภาษาไทยและก็ภาษามาลายูและก็สายด่วน 1880 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ย้ำนะคะว่าอยากให้ทางด้านของพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของภาครัฐนะคะในการที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยค่ะปิดท้ายกันเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องราวดีๆสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะว่าเวลาใกล้หมดละทางด้านของสอบต.ค่ะมีการจัดประชุมรับข้อมูลและก็ความเห็นจากผู้แทนส่วนราชการ5จังหวัดเพื่อจัดทำข้อมูลเสนอในการประชุมหารือความร่วมมือไทยปากีสถานนะคะก็ไปจัดกันที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าด้วยการหารือและความร่วมมือไทยปากีสถานครั้งที่3ค่ะโดยมีนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์รองเลขาธิการสอบต.นะคะเป็นประธานอันนี้ก็มีการกำหนดการประชุมร่วมกันนะคะที่กรุงอิสลามาบัดปากีสถานนะคะในวันที่ 18-25 พฤศจิกายนนี้ค่ะนำโดยรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะจะเป็นประธานฝ่ายไทยในการเข้าร่วมนะคะอันนี้ก็ต้องการนะคะในการที่จะนำเสนอประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่และก็ต่อประเทศซึ่งก็จะมีการเสนอตอบโต้ไปแล้วบางส่วนในการประชุมหารือเมืองทวิภาคีรอบที่3ระหว่างปากีสถานและก็ไทยนะคะเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดน นะคะชายแดนใต้หัวข้อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและก็ความร่วมมือการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะซึ่งก็จะมีด้านนวัตกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาด้วยแหมฟังอย่างนี้แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยปากีสถานเพื่อให้เยาวชนนะคะในพื้นที่ได้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาต่อที่ประเทศปากีสถานนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยนะคะหลังจากวันที่ 18 ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะผลการหารือจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะนำมาฝากในช่วงของรายการใต้สันติสุขค่ะส่วนวันนี้ช่วงของรายการหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะเจอกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขสีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ